สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระสีวลีนะครับ พระผงจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ เป็นพิมพ์พระสีวลี นะครับองค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลย ก็เลยมานำเสนอ <coughs> นะฮะพระผงจักรพรรดิเนี่ยท่านก็หลวงตาม้าท่านก็ทำจากผงนะครับเก่าหลวงปู่ดู่วัดสแก นะครับแล้วก็ ผงพระกูเก่าๆน้ำมนต์จักรพรรดิ นะครับบางองค์นะครับบางองค์เท่านั้นก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จ ร้านก็จะคัดแต่องค์ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมาบริการลูกค้า นะครับเพราะว่าต่อไปถ้ามีพระธรรมธาตุเสด็จ นะครับต่อไปจะมีราคาสูงมากนะครับก็เหมือนพระหลวงปู่ดู่นะฮะ องค์ไหนที่มีพระธรรมธาตุเสด็จจะมีการเล่นหาราคาแพงมาก แต่สุดท้ายตอนหลังๆถ้าไม่มีพระธรรมธาตุเสด็จก็เล่นกันนะฮะเพราะว่าพระเริ่มหายากทุกวันพระหลวงปู่ดู่ นะครับ หลวงตาม้าก็เป็นศิษย์หลวงปู่ดู่ หลวงสแก นะครับหลายๆพิมพ์ท่านก็ทำพิมพ์เหมือนกับหลวงตาม้าหลวงปู่ดู่นะครับผมเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็ทำบูชาอาจารย์ นะครับ พระธรรมธาตุเนี่ยนะครับ หลวงปู่ดู่ท่านก็บอกว่าเป็นพลังงานพุทธเจ้าเป็นผู้พุทธเจ้าที่ เสด็จมานะครับ หรืองอกขึ้นมาจากเนื้อเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับ สวยสดงดงามส่วนพระสีวลีนะครับนั่นก็เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระพุทธเจ้านะครับเวลาจะเสด็จถิ่นทั่วกันดารพระภิกษุสงฆ์ตามกันเยอะๆเนี่ย ท่านก็ต้องนิมนต์พระสีวลีด้วยเพื่อที่จะให้มีคนมาทำบุญมีเทวดามาทำบุญนะครับ ไม่งั้นไม่มีอาหารพอฉันนะครับผม นะครับบูชาพระสีวลีไว้ก็มีแต่ความร่ำรวยนะครับโชคลาภเงินทอง นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ